ทีมชาติเวียดนามหญิงและทีมชาติเมียนมาหญิงต่างรู้ดีว่าเกมในรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม บี ศึกฟุตบอลหญิงซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแข่งขันธรรมดาแต่เป็นมากกว่านั้นมันคือเกมที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ความคาดหวังความหมายของศักดิ์ศรีและความหวังในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทำให้ทั้งสองทีมเดินลงสู่สนามพร้อมแรงผลักดันมหาศาลจากหัวใจของนักสู้ ผู้ชมในสนามจำนวนมากส่งเสียงเชียร์อย่างดังกึกก้อง สร้างบรรยากาศที่ทำให้ทุกวินาทีมีความหมาย ทั้งสองทีมรู้ดีว่าความผิดพลาดเพียงหนึ่งครั้งสามารถเปลี่ยนทิศทางของเกมทั้งหมดได้ ตั้งแต่นาทีแรกกขอองค์การแข่งขันเวียดนามพยายามครอบครองบอลอย่างมั่นใจ เล่นตามสไตล์ที่พวกเธอถนัด การต่อบอลสั้นที่รวดเร็ว ผสมผสานการเคลื่อนที่แบบไดนามิกที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตามเกมได้ยาก ขณะที่เมียนมาเลือกตั้งโครงสร้างเกมรับแบบมีวินัย พยายามตั้งแนวรับให้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยหวังอาศัยจังหวะสวนกลับเป็นอาวุธสำคัญ ความจริงแล้วทั้งสองทีมเตรียมตัวมาดีอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีทีมใดยอมเปิดช่องให้อีกฝ่ายโจมตีได้ง่ายๆในช่วงต้นเกมแต่ถึงอย่างนั้นเวียดนามก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมในการครองเกมกลางสนาม จังหวะสำคัญครั้งแรกเกิดขึ้นราวนาทีที่ สิบสอง เมื่อเวียดนามได้โอกาสยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษ บอลพุ่งว่าไปที่มุมประตูด้านขวา แต่ผู้รักษาประตูเมียนมาโชว์การพุ่งปัดที่ยอดเยี่ยม ทำให้ผู้ชมส่งเสียง โอ้โห อย่างพร้อมเพรียงเป็นการประกาศว่าแม้เวียดนามจะเหนือกว่าในด้านการครองบอล แต่เมียนมาเองก็มีหัวใจของผู้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเกมดำเนินต่ออย่างเข้มข้นเวียดนามเริ่มกดดันมากขึ้นพวกเธอเร่งจังหวะเพิ่มความเร็วของเกมใช้การเปิดบอลเข้าในพื้นที่อันตรายบ่อยครั้ง เมียนมาพยายามสกัดทุกจังหวะแต่เมื่อเวลาผ่านไปความกดดันก็เริ่มส่งผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในนาทีที่ ยี่สิบสาม เวียดนามได้สร้างจังหวะที่นำไปสู่ประตูแรกของเกม หลังจากต่อบอลกันอย่างยอดเยี่ยมบริเวณกรอบเขตโทษบอลถูกแทงทะลุช่องอย่างแม่นยำไปยังผู้เล่นแนวรุกที่สอดเข้ามาในจังหวะพอดี เธอใช้เพียงสองจังหวะ จับหนึ่งครั้ง แล้วยิงทันทีบอลพุ่งเรียดเสียบเสาไกลอย่างสวยงาม ทำให้เวียดนามขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์ผู้ชมเวียดนามในสนามส่งเสียงเฮอย่างลั่น ขณะที่ผู้เล่นเมียนมาพยายามรวมกลุ่มกันเพื่อเรียกสติกลับมา แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความกดดันที่แสดงชัดเจนว่าพวกเธอไม่คาดคิดว่าจะเสียประตูเร็วขนาดนี้ หลังจากนั้นเวียดนามยังคงครองเกมต่อพวกเธอเล่นอย่างมั่นใจมากขึ้นแต่ก็ระวังไม่ผอลีผอลำเพราะรู้ดีว่าการปล่อยให้เมียนมาสวนกลับจะเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่ง หลายนาทีต่อมาเมียนมาเริ่มปรับจังหวะเกมพยายามดันลายขึ้นสูงขึ้นเล็กน้อย พวกเธอพยายามบุกมากขึ้นหวังสร้างโอกาสตีเสมอและเชื่อว่าหากยิงลูกแรกได้เกมจะกลับมาสู่สมดุลทันทีจังหวะสวนกลับของเมียนมาในนาทีที่ สามสิบสาม ทำให้เสียงเชียร์ในสนามเปลี่ยนเป็นเสียงลุ้น เมื่อผู้เล่นฝ่ายรุกของเมียนมาหลุดขึ้นมาทางริมเส้นด้านขวา ก่อนเปิดเข้ากลางอย่างอันตรายทว่าแนวรับของเวียดนามยังคงนิ่งและอ่านเกมได้ดี สกัดออกไปได้อย่างหวุดหวิด เวลาที่เหลือในครึ่งแรกยังคงเป็นของเวียดนาม พวกเธอเล่นอย่างมั่นคงและเฉียบคม แต่เมียนมาเองก็ไม่ยอมปล่อยให้เสียเพิ่ม แม้จะโดนบุกอย่างหนักแต่ผู้เล่นเกมรับทำงานกันอย่างต่อเนื่อง ทุ่มเททุกวิถีทางเพื่อให้ทีมยังอยู่ในเกม ก่อนจบครึ่งแรกเสียงนกหวีดดังขึ้นพร้อมกับสกอร์ที่เวียดนามนำหนึ่งถึงศูนย์ซึ่งถือเป็นผลที่ทำให้เมียนมายังมีหวังในครึ่งหลัง เมื่อเริ่มครึ่งหลังเวียดนามยังคงเดินเกมบุกอย่างหนักแน่น แต่เมียนมาเองก็กลับมาพร้อมพลังใหม่เช่นกัน พวกเธอเริ่มกล้าเล่นมากขึ้นพยายามครองบอลให้มากขึ้น และไม่ถอยหนีง่ายๆ เช่นในช่วงท้ายครึ่งแรกการปะทะกลางสนามเริ่มดูเดือดขึ้น การแย่งบอลเต็มไปด้วยความดุดันของทั้งสองฝ่ายทำให้เกมช่วงแรกของครึ่งหลังเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและการลุ้นทุกจังหวะ อย่างไรก็ตามความแตกต่างของสองทีมเริ่มแสดงให้เห็นอีกครั้ง เวียดนามมีความต่อเนื่องในการเล่นที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ แผงกลางควบคุมเกมได้เป็นอย่างดี ส่งบอลอย่างแม่นยำและสร้างช่องว่างในการบุกอยู่เสมอ จนในนาทีที่ ห้าสิบแปด พวกเธอได้ประตูที่สองซึ่งทำให้ภาพรวมของเกมเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จังหวะนั้นเริ่มจากบอลยาวทางกราบซ้าย ผู้เล่นเวียดนามเลี้ยงจี้เข้าเขตโทษก่อนส่งต่อให้เพื่อนที่รออยู่หน้าประตู เธอไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยยิงด้วยเท้าซ้ายเต็มแรงบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างหมดจดกลายเป็นประตู สองถึงศูนย์ ที่ทำให้แฟนๆ เวียดนามลุกขึ้นยืนโห่ร้องด้วยความดีใจ หลังคะแนนห่างเป็นสองประตูเมียนมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในเกมนี้ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเธอก็ยังไม่ยอมแพ้ ความมุ่งมั่นของทีมชาติเมียนมาหญิงไม่เคยลดลงแม้จะตามหลัง พวกเธอพยายามเปิดเกมบุกมากขึ้น เสี่ยงดันผู้เล่นขึ้นสูงหวังที่จะทำประตูเพื่อลดความกดดัน แม้จังหวะสุดท้ายจะยังไม่เฉียบคมพอ แต่ความกล้าหาญของพวกเธอได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมเป็นครั้งคราว เวียดนามเมื่อรู้สกนำสบายก็เริ่มเล่นอย่างรัดกุม พยายามควบคุมจังหวะเกมให้ช้าลง เน้นการผ่านบอลเพื่อถ่ายเทและรักษาความได้เปรียบ ไม่เร่งเกมบุกโดยไม่จำเป็นแต่ก็ยังไม่ปล่อยให้เมียนมาครองบอลง่ายๆ การเพรสซิ่งยังคงมีอยู่ทุกครั้งที่จำเป็นทำให้เมียนมามีพื้นที่เล่นน้อยมาก การสร้างเกมบุกจึงลำบากและไม่ต่อเนื่อง ในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของเกมเมียนมาทุ่มพลังสุดท้ายที่มีทั้งหมดเพื่อหาประตูปลอบใจ พวกเธอพยายามยิงจากระยะไกลพยายามเปิดบอลยาวจากด้านข้างแม้จะมีหนึ่งสองครั้งที่บอลพุ่งเข้ากรอบจนผู้รักษาประตูเวียดนามต้องออกแรงเซฟ แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ เวียดนามตั้งรับอย่างมีระเบียบ ทุกคนรู้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองและทำงานเพื่อทีมอย่างเต็มที่ความนิ่งของทีมแชมป์เก่าแสดงออกอย่างชัดเจนในทุกวินาทีของช่วงท้ายเกม เมื่อนาฬิกาเดินเข้าสู่นาทีสุดท้ายขององค์การแข่งขัน ผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นยืนพร้อมทำเสียงเชียร์กึกก้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกของชัยชนะที่กำลังจะมาถึงสำหรับเวียดนาม และความผิดหวังแต่ภูมิใจในความพยายามของเมียนมา สุดท้ายเสียงนกหวีดสิ้นสุดการแข่งขันก็ดังขึ้นเวียดนามคว้าชัยชนะสำคัญเหนือเมียนมาด้วยสกอร์ สองถึงศูนย์ พร้อมเก็บ สาม แต้มสำคัญก้าวเข้าใกล้รอบรองชนะเลิศอย่างมั่นใจ ชัยชนะครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเวียดนามทั้งในด้านแท็กติก ความแม่นยำความเข้าใจเกมและความนิ่งในสถานการณ์สำคัญในขณะที่เมียนมาแม้จะแพ้แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายาม ความมุ่งมั่นและหัวใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้เกมนี้จึงเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่สร้างความประทับใจให้แฟนบอลทั่วอาเซียนอย่างแท้จริง